บทที่สามร้อยยี่สิบเจ็ดกล้าดียังไง ในเวลาน้อยกว่า ยี่สิบ วินาทีนักฆ่ามากกว่าหนึ่งโหลถูกส่งติดกำแพงโดยหลิวฟานไม่ว่าจะอาเจียนเป็นเลือดหรือกระดูกหักพวกเขาเพียงแค่เอียงคอของพวกเขาและหมดสติไป เมื่อเห็นฉากนี้เจียงเสี่ยวหญิงซึ่งซ่อนตัวอยู่ในความมืดก็ลุกขึ้นยืนทันทีและรีบวิ่งไปหานักฆ่าที่กำลังดิ้นเพื่อลุกขึ้นรองเท้าส้นสูงสิบเซนติเมตร ของเธอเหยียบแขนที่ถือมีดอย่างไร้ความปราณี อ้อ ดวงตาของนักฆ่าเปลี่ยนเป็นสีขาวจากความเจ็บปวด เจียงเสี่ยวหญิงเตะเขาออกด้วยปลายเท้าของเธอและเคาะเขาออกจากนั้นเธอก็มองไปที่อีกฝ่ายและช่วยหลิวฟานอย่างมีสติทำความสะอาดความยุ่งเหยิง เมื่อแขกผู้มีเกียรติเห็นว่าเจียงเสี่ยวเหี่ยวหิงหวงหญิงหญิงเพียงคนเดียวกล้าหาญและดูร้ายวิญญาณของพวกเขาก็ถูกยกขึ้นทันทีในกลุ่ม สามถึงห้า คนก็เริ่มต่อสู้กลับ ในความเป็นจริงหลังจากถูกหมัดหรือไม้ของหลิวฟานนักฆ่าเหล่านี้ได้สูญเสียความสามารถในการต้านทานมานานแล้ว คราวนี้เราจบแล้ว คราวนี้เราซวยจริงๆ เหล่านี้เป็นคำพูดที่กระพริบในใจของนักฆ่าคนสุดท้ายก่อนที่เขาจะหมดสติและคนที่ทำให้เกิดสถานการณ์ปัจจุบันคือคนที่แต่งตัวเหมือนคนเก็บขยะ ในขณะนี้หลิวฟานรีบรักษาผู้บาดเจ็บ ในห้องน้ำชา หลีไคหยวนเต็มไปด้วยจิตวิญญาณเขามองไปที่หยูจูที่มีอายุมากในทันทีและรู้สึกว่าชัยชนะอยู่ในความเข้าใจของเขา หลี่ฮั่นเหวินชี้ไปที่หน้าจอในจอภาพและจามว่าผู้อาวุโส ผมได้เตรียมจดหมายโอนหุ้นมันแค่รอการยินยอมจากคุณ ไม่ต้องกังวลตระกูลหลี่จะให้เงินคุณเพียงพอที่จะสนับสนุนการเกษียณอายุของคุณส่วนเสี่ยวซีผมจะดูแลเธออย่างดี บนโต๊ะเอกสารถูกวางไว้อย่างเงียบๆดีพวกแกสมกับการเป็นพ่อลูกกัน แกมีจิตใจที่ชั่วร้ายจริงๆแล้วแกยังกล้าที่จะใช้ชีวิตของคนจำนวนมากมาข่มขู่ชายชราอย่างฉัน หยูจูมองลึกหลี่ฮั่นเหวินดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความไม่เต็มใจ เหลือเวลาอีกแค่ครึ่งชั่วโมงก่อนที่ยาพิษจะเริ่มขึ้นผู้อาวุโสคุณเหลือเวลาไม่มากแล้ว หลีไคหยวนเตือนแล้ว หยูจูจ้องมองไปที่หน้าจอในที่สุดเขาก็หยิบปากกาในมือของเขาขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้และเตรียมที่จะลงนาม ทันใดนั้นฉากห้องโถงมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ฉากบนหน้าจอกลายเป็นเรื่องวุ่นวาย ร่างที่คุ้นเคยเดินออกมา มือของหยูจูที่ถือปากกาก็แข็งตัวทันที เขาเห็นอะไรหมอเทวดาหลิวได้จัดการนักฆ่าที่อยู่ด้านหน้าของเขาด้วยการจู่โจมเพียงครั้งเดียว เขากล้าที่จะออกมาจริงๆร่นหาที่ตาย หลี่ฮั่นเหวินยังสังเกตเห็นหลิวฟานในภาพและพูดด้วยรอยยิ้มเย็นชา หลิวฟานได้จัดการนักฆ่าและในวินาทีถัดไปเขาก็จะยั่วยุนักฆ่าเหล่านั้น ในเวลานี้คุณยังคงพยายามทำตัวเป็นฮีโร่คนเหล่านี้เป็นนักฆ่าที่ได้รับการว่าจ้างจากตระกูลไปและพวกเขาโหดเหี้ยมฉันรอคอยที่จะเห็นหัวของเขาระเบิด หลี่ฮั่นเหวินปล่อยเสียงหัวเราะแปลกๆออกมาเหมือนคนวิปริต เขาอยากเห็นหลิวฟานได้รับการสอนบทเรียนด้วยตาของเขาเองเพื่อให้หยูซีสามารถมองเห็นได้ด้วยตาของเธอเองนี่คือผลของบรรดาผู้ที่ต่อต้านเขา จากนั้นในวินาทีถัดมารอยยิ้มของหลี่ฮั่นเหวินก็แข็งตัวบนใบหน้าของเขา ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความตกใจ หลิวฟานทำให้ทุกคนล้มลงในพริบตา ความเร็วของเขาเร็วมากจนแม้แต่หลี่ฮั่นเหวินก็มองไม่เห็นเขาอย่างชัดเจน นี้เป็นไปได้ยังไง มือของหลี่ฮั่นเหวินที่ถือเครื่องฉายตัวสั่นมันเหมือนกับว่าเขาได้เห็นผี คนในตระกูลไปทำบ้าอะไรอยู่ทำไมปืนถึงยิงไม่ได้หลี่ไคหยวนก็กังวลเช่นกันเขาหยิบวิทยุสื่อสารออกมาและติดต่อไปซวนหวู่ ไปซวนหวู่คุณทำบ้าอะไรอยู่ที่นี่มีคนมากมาย แต่พวกเขาไม่สามารถจัดการกับคนเก็บขยะได้ สามวินาทีต่อมาเสียงมาจากอีกด้านหนึ่งของวิทยุสื่อสารหลี่ไคหยวน นายคือพันธมิตรกับตระกูลอยู่ของฉันมานาน กล้าดียังไงถึงทำแบบนี้ เสียงทุ้มและเยือกเย็นหลี่ไคหยวนตกใจมากเขาก้าวถอยหลังและบ่นพึมพำว่าอยู่ยูเฉียน ถูกต้องแล้วหลี่ไคหยวนแกไม่ได้คาดหวังสิ่งนี้ใช่ไหม เสียงของอยู่ยูเฉียนมาจากวิทยุสื่อสาร สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายโนหนึ่ง บทที่สามร้อยยี่สิบแปดรักษาการ ปัง ประตูห้องน้ำชาก็ถูกทุบเปิดออกทันทีหลิวฟานค่อยๆเดินเข้ามาและแขกที่อยู่ข้างหลังเขาทั้งหมดมองไปที่ห้องน้ำชา จากมุมมองของหลี่ไคหยวนมันราวกับว่าหลิวฟานได้กลายเป็นผู้นำของคนเหล่านี้ ทันใดนั้นอากาศก็เงียบลง เกิดอะไรขึ้น หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งหลี่ไคหยวนเป็นจิ้งจอกเฒ่าเขาสงบสติอารมณ์ลงทันทีและแสร้งทำเป็นไม่รู้อะไรเลย ยูซีผู้อาวุโสและฉันพูดคุยเกี่ยวกับการแต่งงานของเราและคุณก็เข้ามาบังเอิญจัง หลี่ฮั่นเหวินยังตอบสนองทันเวลาและเปิดเผยรอยยิ้มเหมือนเด็กชายตัวใหญ่ที่สดใส ในเวลาเดียวกันหลี่ไคหยวนได้เดินไปที่ด้านข้างของชายชราอยู่จูแล้วและช่วยเขาลุกขึ้นอย่างช้าๆ ผู้อาวุโสคุณให้ความร่วมมือดีกว่าไม่งั้นผมรับประกันไม่ได้ว่าคนพวกนี้จะรอดไปได้ ผมเป็นคนเดียวที่มียาแก้พิษหลี่ไคหยวนเตือนหยูจูด้วยเสียงต่ำ แต่เดิมทีหัวใจที่มีความสุขของหยูจูก็ถูกยกขึ้น ด้วยความร่วมมือของพ่อและลูกชายรวมถึงความจริงที่ว่าแขกทุกคนไม่ทราบว่าตระกูลหลี่เป็นผู้บงการไม่มีใครสงสัยทั้งสองคน แน่นอนนอกจากหลิวฟานและหยูซี ตาเฒ่าเป็นอะไรหรือเปล่า หลินหรูรีบวิ่งออกจากฝูงชนและวิ่งเข้าหาชายชราหยูจู หลิวฟานไม่ได้หยุดเธอเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบันพ่อและลูกชายจะไม่กล้าทำอะไรมากเกินไป ไม่เป็นไรฉันสบายดี หยูจูหลุดพ้นจากการควบคุมของหลี่ไคหยวนและจับมือหลินหรูเขาส่ายหัวด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ตาเฒ่าคุณไม่รู้หรอกว่ามีคนเป็นโหลวิ่งเข้ามาพร้อมปืนในมือ โชคดีที่หมอหลิวแสดงพลังจัดการพวกมัน หลินหรูดูเหมือนจะไม่สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในการแสดงออกของหยูจูในขณะที่เธอยังคงพูด สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ทำให้เธอกลัวจริงๆ ตาเฒ่าออกมาดูซิคุณรู้จักคนพวกนี้ไหมอย่าบอกนะว่าพวกเขาเป็นศัตรูของเรา หลินหรูดึงหยูจู่แล้วเดินออกไป หลี่ไคหยวนและหลี่ฮั่นเหวินยังแสดงรูปลักษณ์ที่น่าประหลาดใจและติดตามพวกเขาออกไป เกิดอะไรขึ้นเท่าคงทำไมคุณถึงได้รับบาดเจ็บหลี่ไคหยวนเพิกเฉยต่อสายตาของหลิวฟานโดยอัตโนมัติและเห็นชายวัยกลางคนนอนอยู่บนโต๊ะ ในเวลานี้หลิวฟานได้ใช้เข็มเงินเพื่อหยุดเลือดโชคดีที่บาดแผลไม่โดนส่วนสำคัญ คุณหลี่เราต้องออกไปหาสัญญาณเพื่อเรียกตำรวจ ชายวัยกลางคนที่มีนามสกุลคงพูดด้วยความยากลำบากหลี่ไคหยวนพยักหน้าซ้ำๆการแสดงออกของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าโศกและความขุ่นเคืองขณะที่เขาพูดเขากำลังจะเดินออกไป ลุงหลี่อย่าออกไปข้างนอกดีกว่ามีโอกาส แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คนของพวกเขายังคงอยู่ข้างนอก ทันใดนั้นหลิวฟานก็คว้าแขนของหลี่ไคหยวนและหยุดเขาการแสดงออกของเขาคือรอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้ม เขาอยากเห็นว่าหลี่ไคหยวนจะแสร้งทำเป็นว่านานแค่ไหนหลี่ไคหยวนกำลังตื่นตระหนกในหัวใจของเขาเขาเกือบจะคิดว่าหลิวฟานได้เห็นผ่านทั้งหมดนี้ ไม่เป็นไร ในเวลานี้เพื่อช่วยทุกคนฉันไม่สนใจชีวิตหรือความตายของตัวเองหลี่ไคหยวนกล่าวอย่างมั่นคงเขาให้ความรู้สึกกับผู้คนว่าเขาเป็นฮีโร่ที่รู้ว่ามีเสืออยู่บนภูเขา เก่งมาก คุณหลี่ฉันสนับสนุนคุณ คุณคู่ควรที่จะเป็นผู้นำของตระกูลหลี่คุณสามารถที่จะนำชีวิตของคุณเดินบนเส้นสายฉันชื่นชมคุณ คุณหลี่ไม่กลัวความตายฉันก็ไม่กลัวความตายเหมือนกัน นอกจากนี้ยังมีผู้เชี่ยวชาญเช่นหมอเทวดาหลิวพวกเราจะกลัวอะไร ใช่พูดได้ดี ต้องบอกว่าไม่เพียงแต่หลี่ไคหยวนที่ยอมเสี่ยงไม่เปิดเผยตัวเองเขายังได้รับความนิยมอีกด้วย หลิวฟานพูดไม่ออก ชายชราอยู่จูโกรธมากจนเกือบหมดสติคนพวกนี้โง่จริงๆพวกเขากำลังจะเสียชีวิตแต่พวกเขาเชียร์ฆาตกรจริงๆเหรอ กลุ่มคนโง่ อยู่จูพ่นลมเย็นชาแต่เขาไม่สามารถบอกความจริงได้ บทที่สามร้อยยี่สิบเก้าตรงข้าม พ่อครับผมจะไปกับพ่อหลี่ฮั่นเหวินเห็นสิ่งนี้และก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเพื่อเข้าร่วมในความสนุกสนานวิธีที่ดีที่สุดที่จะออกไปจากที่นี่คือการไปโดยเร็วที่สุด อย่างไรก็ตามหลิวฟานจะปล่อยให้สองคนนี้จากไปเช่นนี้ได้อย่างไร คุณสองคนรีบร้อนที่จะจากไปเป็นไปได้ไหมว่าต้องการแจ้งให้นักฆ่าข้างนอกทราบ หลิวฟานกล่าวเบาๆทำลายบรรยากาศเลือดร้อนที่หลี่คายหยวนเพิ่งสร้างขึ้นทันที ทุกคนหมอเทวดาหลิวคุณพูดว่าอะไร น้ำเสียงในคำพูดของเขาแปลกมาก หมอหลิวหมายความว่าไง สีหน้าของหลี่คายหยวนกลายเป็นเย็นชาทันที หลิวฟานกล้าดียังไงมาใส่ร้ายพ่อฉันนายควรขอโทษพ่อของฉันทันทีไม่เช่นนั้นฉันไม่ให้อภัยนายแน่หลี่ฮั่นเหวินก็โกรธเหมือนกันตอนที่เขาได้ยินเรื่องนี้ใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงขณะที่เขาดูหลิวฟาน ใช่แล้วหมอหลิวมิราเคิลทำไมจู่ๆคุณถึงพูดแบบนั้น คุณหลี่กำลังเสี่ยงชีวิตทำไมเขาถึงกลายเป็นคนเลวในปากของคุณ แม้ว่าคุณจะช่วยเราไว้แต่คุณก็ไม่สามารถพูดแบบนั้นได้ ทุกคนเริ่มวิพากษ์วิจารณ์หลิวฟานราวกับว่าไม่ใช่หลิวฟานที่ลงโทษฆาตกรแต่เป็นหลี่ไคหยวน เจ้าชิงซิ่วยืนอยู่ข้างสามีอย่างเป็นธรรมชาติและพูดอย่างโกรธเกรี้ยวด้วยใบหน้าเย็นชาว่า หมอหลิวคุณจะพูดคำดังกล่าวในช่วงเวลาที่สำคัญเช่นนี้ได้อย่างไรฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะเป็นคนเช่นนี้ ในทันทีหลิวฟานเปลี่ยนจากฮีโร่เป็นวายร้าย พอแล้ว หลิวฟานตะโกนและมองไปรอบๆที่ฝูงชนเขากล่าวด้วยรอยยิ้มเย็นชา ฉันช่วยให้คุณรอดพ้นจากความเมตตาเมื่อเร็วๆนี้ เขาพูดเพียงไม่กี่คำและพวกคุณก็ยกย่องเขา เสียงของเขาดังมากจนสั่นสะเทือนท้องฟ้าทุกคนรู้สึกว่าแก้วหูของพวกเขาเจ็บปวดและพวกเขาทั้งหมดก็ตะลึงสักครู่ หลิวฟานหันหน้าไปมองหลี่ไคหยวนและพูดด้วยรอยยิ้มเย็นชาว่า คุณหลี่แน่นอนคุณจะไม่ยอมรับว่าคุณเป็นผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้และคุณจะไม่ยอมรับว่า คุณสมรู้ร่วมคิดกับไปซวนหวูแห่งตระกูลไปเพื่อบังคับให้ผู้เฒ่าโอนหุ้นของตระกูลอยู่ให้คุณ ด้วยเหตุนี้คุณไม่ลังเลที่จะส่งคนไปวางยาพิษถ้วยไวน์ในงานเลี้ยง ใช้ชีวิตของทุกคนข่มขู่ผู้เฒ่าอยู่เพราะอาชญากรเหล่านี้ได้รับการว่าจ้างจากตระกูลไปเท่านั้นแม้ว่าตระกูลไปจะถูกเปิดเผย แต่คุณก็จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ฉันพูดถูกไหม ห้าวินาทีแห่งความเงียบ อะไร ซี อี โอ หลี่คือคนที่อยู่เบื้องหลัง เหลวไหลทำไม ซี อี โอ หลี่ถึงทำแบบนี้ ท้ายที่สุดตระกูลหลี่เป็นรองเพียงตระกูลอยู่เท่านั้นในปีนั้นพ่อของ ซี อี โอ ลี่และชายชราอยู่ก่อตั้งกลุ่มเจิ้นหนาน เดี๋ยวเขาเพิ่งบอกว่าไวน์มีพิษ ทุกคนตื่นตระหนกเมื่อได้ยินสิ่งนี้ มีคนหยิบถ้วยไวน์ขึ้นมาอย่างรวดเร็วและสังเกตอย่างระมัดระวังแต่พวกเขามองไม่เห็นอะไรเลย คุณวางยาพิษเมื่อไหร่ยูซีเป็นคนที่ไว้วางใจหลิวฟานมากที่สุดในที่นี่และเธอก็ตกใจในคำพูดเช่นกัน ชายชราอยู่จูไม่ได้คาดหวังว่าหลิวฟานจะรู้ทั้งหมดนี้ หมอเทวดาหลิวรู้ได้อย่างไร ลู่หัวยืนอยู่ตรงหน้าน้องสาวของเขาใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสับสนเกิดอะไรขึ้น ในขณะนี้การแสดงออกของหลี่ไคหยวนส่งลงเมื่อมองตรงไปที่หลิวฟานเขาหยิบไวน์ขึ้นมาหนึ่งแก้วและดื่มมัน เขาชี้ไปที่กระจกที่ว่างเปล่าและพูดด้วยรอยยิ้ม ชายหนุ่มฉันไม่เข้าใจสิ่งที่คุณพูดข้อกล่าวหาที่ไร้เหตุผลของคุณจะทำให้ฉันรู้สึกงุนงง คุณบอกว่าผมบังคับให้ผู้เฒ่าโอนหุ้นคุณมีหลักฐานอะไรบ้างสำหรับยาพิษในไวน์มันเป็นเรื่องไร้สาระฉันจะดื่มมันเดี๋ยวนี้คุณมีคำอธิบายอะไร เมื่อทุกคนได้ยินคำพูดของหลี่คายหยวนพวกเขาทั้งหมดตกตะลึงและสักครู่พวกเขาไม่รู้ว่าจะฟังใคร ต้องบอกว่าการตำหนิของหลี่คายหยวนนั้นสมเหตุสมผลมากถ้าเป็นคนธรรมดาคนอื่นพวกเขาคงทำอะไรไม่ได้เลย น่าเสียดายที่เขาหาเรื่องหลิวฟาน หลิวฟานมองไปที่หยูจู ผู้เฒ่าคุณก็รู้ว่าเขาทำอะไรกับคุณในห้องเมื่อกี้นี้